เจริญพรญาติโยมผู้ ร่วมจาริกธุดงค์ทุกๆท่านนะ สำหรับการธุดงค์ในครั้งนี้เราก็ได้ร่วมจาริกธุดงค์กันนะตั้ง7วัน7คืนนะ มาจุดสุดท้ายนะที่นี้ก็คือแพธรรมธารานะซึ่งเมื่อคืนก็มีผู้ปฏิบัติเนสัชชิกธุดงค์ก็คือปฏิบัติการถือการนั่ง ยืนเดินนั่งไม่มีอิริยาบถนอนเป็นวัดก็ถือว่าเป็นธุดงค์อีกข้อนึง ในการประพฤติปฏิบัติธุดงค์นั้นนะสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะได้ก็คือความเป็นผู้มีความอดทนนั่นคือเบื้องแรก เพราะเราจะต้องทนต่อหนาวทนต่อร้อนทนต่อทุกขเวทนา ทนต่อความอดอดอยากอยากและก็ความอยู่อย่างลำบากเช่นต้องนอนกลางน้ำค้างต้องนอนกลางป่า หรือแม้กระทั่งว่าต้องเดินด้วยความยากลำบากขึ้นเขาลงห้วยตามลำธารสิ่งเหล่านี้เป็นการเพิ่มความเพียรและความอดทนให้กับ ชีวิตของเรา เพราะโดยธรรมดาเนี่ยชีวิตของเราเวลาเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรนิดหน่อยเราก็ทนไม่ได้ เพราะนั้นการที่มาฝึกธุดงค์เนี่ยสิ่งแรกเลยทีเดียวที่เราจะต้องได้คือความอดทน อดทนจนทนได้จนกลายเป็นขันติบารมี จากนั้นการประพฤติปฏิบัติธุดงค์ก็คอยขูดเกลากิเลสข้ออื่น เมื่อได้เราได้ขันติคือความอดทนแล้วได้ก็ได้สติ สติอันเกิดจากการรู้ลมหายใจแล้วก็รู้การก้าวเดินทุกก้าวย่างยังมีสติ ถ้าเผลอสติหน่อยหนึ่งก็เหลียบหนามบ้างหกล้มบ้าง เพราะนั้นเราจึงต้องมีสติทุกๆก้าวย่าง เมื่อเรามีสติแล้วเราก็มีปัญญา มีปัญญารู้ทันนะรู้ทันอารมณ์รู้ทันกิเลสที่มันจะเข้ามาและทำให้เราเกิดความโลภความโกรธความหลง การธุดงค์คือเรามาเพื่อฆ่ากิเลส นะถ้าเรามาแล้วเรา ไม่ฆ่ากิเลสเนี่ยเราจะถูกกิเลสฆ่าเรา นะเราต้องมาแล้วรู้ทันกิเลสฆ่ากิเลสขูดกิเลส การขูดเนี่ยมันก็เหมือนกับมีการแสบการเจ็บนี่คือการขูดนะกิเลสก็เหมือนกันยิ่งกิเลสหนาเราขูดมากยิ่งเจ็บแสบมาก เพราะนั้นเวลาที่ผู้ประพฤติปฏิบัติบางครั้งคือไม่ได้อยู่อย่างสบาย แต่อยู่อย่างลำบากเขาเรียกอยู่อย่างลำบากกาย แต่สิ่งที่สบายคือสบายใจ เพราะว่าเราลำบากกายนี่ไม่ใช่กายเราหรอกเป็นการทรมานกิเลสนะกิเลสที่มันยึดมั่นว่ากายนี้เป็นเรากิเลสที่มันยึดมั่นว่าใจนี้เป็นเรา เราจึงพยายามที่จะมาทรมานกิเลส เมื่อเราทรมานกิเลสได้แล้วเราก็สบายใจเพราะเราจะไม่ยอมตกเป็นทาสของกิเลส เราจึงพยายามฝึกตนเองให้เป็นผู้ที่มีความอดทนมีสติมีปัญญาเพื่อเป็นผู้ที่เอาชนะกิเลสได้และไม่ยอมเป็นทาสของกิเลส ถ้าเรายอมเป็นทาสของกิเลสเนี่ยขันธ์ห้าของเราก็จะเป็นทาสของกิเลสอยู่ร่ำไป เราก็จะใช้ขันธ์ห้าของเราเนี่ยเป็นทาสของกิเลสกิเลสก็จะใช้ขันธ์ห้าของเราจนผุพังไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยมันให้ผลตอบแทนก็คือความทุกข์ แต่ถ้าเราใช้ขันธ์ห้าของเราเนี่ยเป็นทาสของพระธรรม หรือใช้ขันธ์ห้าของเราเจริญด้วยศีลสมาธิปัญญาเนี่ย อันเป็นแนวทางสู่ความพ้นทุกข์ เราก็จะได้ผลตอบแทนคือความสุข เพราะนั้นเราจะใช้ขันธ์ห้าเป็นทาสของกิเลส หรือจะใช้ขันธ์ห้าเป็นทาสของพระธรรมนะขึ้นอยู่กับเรา นะซึ่งผลตอบแทนก็รู้อยู่แล้วนะ กิเลสผลก็คือทุกข์ นะส่วนพระธรรมหรือการมีสติปัญญาผลก็คือมีความสุขคือโล่งใจเบาใจ
ประทับใจใน ความเมตตาของพระอาจารย์ ไม่มีธุดงค์ไหนที่เคยเห็นน้ำแข็งในธุดงค์มีโค้งในกลางป่า มันไม่ได้บอกถึงสิ่งที่เห็น แต่มันบอกถึงความพยายามและความตั้งใจดี ซึ่งกว่าที่เราจะได้เห็นภาพแบบนี้ในกลางป่ากลางเขาเนี่ยมันคือเจตนาและคือความพยายามของทุกคนค่ะ
ค่ะความประทับใจ ที่สุดเลยในการเดินธุดงค์เนี่ยก็คือได้ข้อคิดดีๆนะคะได้แง่คิดดีๆมากมายแล้วธรรมะจากพระอาจารย์นะคะซึ่งพระอาจารย์เทศสอนในทุกๆวันนะคะก็ทำให้ เราได้สตินะคะได้สติได้แนวทางในการออกไปดำเนินชีวิตทางโลกต่อนะคะและได้ทบทวนตัวเองว่าชีวิตเราเนี่ยที่เราดำเนินมาเนี่ยนะคะในความที่เราเป็นฆราวาสแล้วเรากำลังหาจุดสมดุลของทั้งทางโลกและทางธรรมเพื่อเราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตอย่างฆราวาสของเราเนี่ย ควรดำเนินไปในตามแนวทางไหนนะคะซึ่งธรรมะที่ได้จากการธุดงค์นะคะซึ่งพระอาจารย์ให้แล้วก็จากการได้สนทนาธรรมทั้งกับพระนะคะและญาติโยมอีกหลายๆท่านเนี่ยก็ ทำให้เราได้ ชัดเจนนะคะได้แนวทางชัดเจนกับชีวิตการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ
ประทับใจ ทีมงานของมูลนิธิอะค่ะ เพราะว่ามาจากจังหวัดชัยภูมิแล้วออกเดินทางก็คือบ่ายแล้วอะค่ะ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็มืดแล้วก็ ทางมันก็เปี่ยวแล้วก็ไม่รู้จักทาง พอดีโทรมาสอบถามเจ้าที่ที่ประสานงานนะคะเขาให้กำลังใจดีมาก เพราะว่ามีหลายครั้งที่ท้อว่าจะไม่มาแล้วจะไม่ร่วมเดินทางแล้วอะค่ะแต่เจ้าหน้าที่ก็ให้กำลังใจดีทำให้มีกำลังใจทั้งที่มาคนเดียว แล้วก็ไม่รู้จักทางด้วยค่ะ ก็ได้กำลังใจจากตรงนี้ก็เลยว่าขอบคุณเขานะคะที่ ให้เรามีวันนี้ได้ ต้องขอบคุณมูลนิธิมากๆค่ะ
ประทับใจก็คือการแสดงธรรมของพระอาจารย์นะคะ ท่าน ใช้ภาษาที่เรียบง่ายและมีตัวอย่างที่ชัดเจนซึ่งฆราวาสอย่างเราอะค่ะได้ฟังแล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้และไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้
And to answer the second question they asked me is what's impressive is that the unity of the group. Because on the first day I cut myself and there was first aid kit from the kids that brought with them. But at the end of the night, there was a doctor or a nurse that she did the wound for me. That was pretty impressive to have a nurse came along, and with the unity of when we eat, sometimes we don't have enough, we just give to some people who is more hungry than us. And we walk in a straight line, single file line, which is very hard to see nowadays. So the unity of this trip is pretty impressive.
มีความประทับใจ ในกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ครูบาอาจารย์แล้วก็น้องๆลูกหาบนะคะ ความสามัคคีที่ได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำทุกๆอย่างได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะทำให้เราสามารถเดินทางไปถึงพระพุทธเจ้าเส้นทางที่พระองค์เนี่ย ทรงวาดไว้ให้เรา
ประทับใจใช่ไหมครับก็คือเราเดินเป็นหมู่คณะแล้วก็มีความสามัคคีกันดีครับแล้วก็ รู้สึกจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการเดินรู้สึกจะ โดยเฉพาะลูกหาบนะครับช่วยเราได้เยอะเลย <laughs> ผ่อนแรงเราได้เยอะเลยถ้าแบกเหมือนพระนี่เราคงไม่ไหวแน่เลย
ประทับใจก็คือ การธุดงค์เนี่ยเป็นการที่ไม่มีอะไรคาดหมายล่วงหน้าไม่มีการบังคับบัญชาที่แน่นอนไม่มีแพลนที่แน่นอนไม่เหมือนกับการที่ไปเที่ยวพักแคมป์ในป่าที่นี่ก็คือแล้วแต่สถานการณ์นำพาไปเหตุปัจจัยที่ว่า ตรงไหนพร้อมตรงไหนเหมาะแก่การเราก็อยู่ก็ทำให้เรารู้สึกการสำคัญมั่นหมายก็ลดน้อยลงไปดีค่ะก็ใช้ชีวิตง่ายๆดี ไม่คาดหวังอะไรเลยทุกอย่างปล่อยตามสภาวะธรรมชาติที่เป็นจริงเลยตามความเป็นจริงโดยแท้เลยค่ะ
ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือว่า ใครลำบากก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากจะพูดว่า มันไม่ใช่ง่ายเลยที่จะมาแบบนี้ คือคนธรรมดาอย่างเราเราได้เรียนรู้มากมายอะค่ะ
หากเป็นคำถามว่าเดินแล้วได้อะไรก็คงจะเป็นความรู้สึกว่าการใช้ชีวิตง่ายๆนะคะการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายท่ามกลางป่าเขานะคะซึ่งมันไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงอาศัยวัตถุภายนอกนะคะเป็นความสุขสงบที่แท้จริงแล้วก็เป็นความสุขข้างในอย่างยากที่จะบรรยายได้นะคะสุขภายในจิตใจล้วนๆรู้สึกว่าเราไม่ต้องมีเงินทองทรัพย์สินอะไรมากมายแต่ว่าเราก็มีความสุขได้จากการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ
ในการเดินครั้งนี้นะคะ ก็ได้อย่างแรกเลยนะคะ ได้ขูดกิเลสตัวเอง ส่วนอย่างที่สองนะคะ ก็คือได้เพิ่มพูนปัญญาในทางธรรม ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้ในเรื่องของกิเลสตัณหานะคะ ซึ่งมี keyword สำคัญก็คือให้ขันธ์ห้าเป็นทาสรับใช้ของกิเลส หรือให้ขันธ์ห้าเป็นทาสรับใช้ของปัญญา ค่ะ
เดินแล้วได้สติค่ะ เพราะว่าการเดินน่ะ ถ้ามีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวหรือลมหายใจจะทำให้เราไม่เหนื่อย มันเป็นการฝึกสติที่ดีค่ะ เพราะปกติในชีวิตประจำวันนี่จะหลงตลอด แต่พอมาอยู่ตรงนี้มันต้องใช้สติอย่างมากค่ะ ก็เลยว่ามันเป็นการฝึกสติที่ดีมากค่ะ
สิ่งที่ได้จากการเดินธุดงค์ครั้งนี้ ก็ทุกครั้งที่มาก็จะได้เรียนรู้ความเป็นมนุษย์โดยมีธรรมะมากขึ้น ความเป็นมนุษย์บางครั้งเราอยู่ในเมืองเราก็ลืมไปแล้วว่าจริงๆเราควรจะวางตัวอย่างไร เราก็ ลุ่มหลงกับกิเลส ครั้งนี้พระอาจารย์ก็ได้ให้คำสอนเรื่องของขันธ์ห้าและการจัดการขันธ์ห้าว่าเราจะให้ขันธ์ห้าใช้เราหรือเราจะใช้ขันธ์ห้าเพื่อการนำความสุขมาให้ชีวิตเราค่ะ
Hello, my name is Boy, and this is my first time Tong Tudong, or in English we call it walking in nature, the Buddhist way. And from what I learned from this trip is that we all should walk with our bare feet, just to learn the feelings of the earth, of the dirt. There's wet part, there's dry part, there's hot, there's sharps on the road. And you also learn about yourself, about how to live without all the technologies, with any means, just living with nature.
ธุดงค์ครั้งนี้ไม่ได้คิดว่าจะได้มาเลยค่ะ คือเราคิดว่าถ้าเรามาคนไม่สนใจเราแน่เลย คนปล่อยให้เราลำบากในกลางป่ากลางนอนแต่มาจริงๆแล้วมันคือขึ้นสวรรค์เลยพระอาจารย์ทำให้เรามีตัวตนทุกๆคนค่ะ รักเราเหมือนเราได้เกิดใหม่ในชีวิตหนึ่ง สังคมที่ดีมากๆค่ะ
การที่มาครั้งนี้ก็คือเราก็จะได้จากที่พระอาจารย์เน้นย้ำว่าการธุดงค์หลักการธุดงค์ก็คือเป็นผู้อยู่ง่าย ใช้ชีวิตง่ายให้เห็นความสำคัญของปัจจัย4นะคะแล้วก็ลดอัตราตัวตน นะคะการพอเราได้มาเดินธุดงค์จริงๆอ่ะก็จะเห็น สิ่งที่พระอาจารย์สอนจริงๆคือความจำเป็นจริงๆเราคือมีอยู่แค่นี้เอง ไม่ต้องการอะไรมากมายเลยก็คือ สิ่งที่เราคิดว่าจำเป็นในตอนเราอยู่ที่ใช้ชีวิตปกติเนี่ยพอมาอยู่ที่นี่คือไม่มีอะไรจำเป็นเลย
ฝึกความอดทน ได้ เรียนรู้ข้อวัดของครูบาอาจารย์ที่ท่านธุดงค์นะครับว่ามันลำบากขนาดไหน
สิ่งที่ได้เนี่ย เดิมเนี่ยมาด้วยความศรัทธาวันนี้ก็ยังเป็นความศรัทธาแต่เป็นความศรัทธาที่มันมั่นคงและหนักแน่นมากขึ้นนะ มันทำให้เรารู้สึกว่า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีจริง จากความศรัทธาที่เราศรัทธาในพระพุทธเจ้าปาฏิหาริย์นั้นก็คือคุณพ่อเนี่ยค่อนข้างจะป่วยหนักมากนะค่อนข้างจะป่วยหนักจริงๆเราไม่คิดว่า ท่านจะมีปาฏิหาริย์อยู่รอเรา อันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจมากกับแล้วก็รู้สึกว่าศรัทธามากยิ่งขึ้นกับสิ่งที่เรา เลือกที่จะ เดินตามพระพุทธเจ้า
ขออนุโมทนาบุญกับคณะธุดงค์ทุกๆท่านที่ได้มาจาริกธุดงค์ร่วมกันพร้อมทั้งคณะญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ได้ให้ความสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุงนะโดยเฉพาะวันนี้วันสุดท้ายนะโยมมาร่วมบุญกันนับร้อยนะ เป็นการได้ให้กำลังกับผู้ปฏิบัติธุดงควัตร ก็ขออนุโมทนาบุญทั้งคณะญาติโยมที่มาร่วมธุดงค์คณะญาติโยมที่ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์บำรุง ให้เป็นผู้มีความสุขความเจริญในร่มเงาของพระพุทธศาสนาให้เป็นผู้ที่เดินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานทุกท่านเทอญ